สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตผลงานให้อีกแล้วนะคะ จะเป็นอ่า Next Gen สองพันยี่สิบสาม นะคะ DBL XLT คันนี้เลยนะคะ จะเป็นสีขาวนวลๆแบบนี้เลยนะคะ ของเรานะคะจะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและออโต้นะคะ คันที่จอดอยู่ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่พัน บาทนะคะ เกียร์ออโต้จะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะอ่ะแล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะคะจะเป็น สองจุดศูนย์ นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะคะ ตัวนี้แม็กเดิมอะค่ะ เขาจะให้มาเป็นขอบ สิบเจ็ด นะ แต่คันนี้นะคะได้เปลี่ยนแม็กมาเป็นขอบ สิบแปด เดี๋ยวลุงจะพาชมนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนกระจังด้านหน้าด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเราดูทีละตอนกันเลยนะคะ มาด้านหน้าเลยนะคะ จะเป็นช่วงหน้าเนาะ จะเป็นกระจังหน้านะคะ ฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้นะคะ เป็นแบบ Raptor วี หก นั่นเองนะคะ หล่อๆดุๆนะคะ ลูกค้าเลือกโทนสีดำมานะคะ ให้เข้ากับตัวรถสีขาวนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับไฟสิวสามจุดตรงนี้เลยนะคะ อ่า แล้วก็รังผึ้งนะคะ จะตกแต่งเป็นวัสดุสีดำเหมือนกันนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น อ่า เขาเรียกอะไรอะ สีที่แบบว่าใส่ได้กับทุกรุ่นทุกสีจริงๆนะคะ สีดำเนี่ยหล่อเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ จะมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ ที่ส่องสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นเองนะคะ อ่า ไฟยังเป็นไฟไฟหลอดนะคะ อ่า แล้วก็ด้านข้างนะคะ ที่จะใส่ อ่า ครอบไฟเข้ามานะคะ ทำให้ตัวรถดูมีมิติมากขึ้นน่าหล่อเลยเห็นไหมคะ ไฟสูงไฟเลี้ยวไฟต่ำนะคะ ก็จะอยู่ในโครมเลยนะคะ จะเรียกว่า C-clamp นะคะ ที่มาจากโรงงานนั่นเองนะคะ ด้านล่างนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ จะมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ มาพร้อมกับครอบเนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็นสีโครเมียมนะคะ XLT จะตกแต่งแนวแบบนี้เลยนะคะ สีโครเมียมนะคะ มาดูด้านล่างกันนะคะ อาจจะมีห่วงลากจูงให้นะคะ แล้วก็ช่องนะคะ ระบายความร้อนนะคะ หรือว่า ระบายตัวห้องเครื่องนั่นเองนะคะ แล้วก็สีตรงนี้ค่ะ กันชนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ หล่อมากปะ เดี๋ยวเราไปดูแม็กกันนะคะ อ่า ด้านบนนิดนึงเนาะ ด้านบนก็จะเป็นเพิ่มความจากตัวอย่างที่ลูกบอกไปนะคะ Next Gen สองพันยี่สิบสาม เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น เส้นสายที่มันคมชัดขึ้นนะคะ เส้นเดิมก็ยังอยู่นะคะ เส้นใหม่ก็คือชัดขึ้นแค่นั้นเองเนาะ ตัวรถนะคะมีการขยายเข้ามาอีก ห้าสิบ มิลนั่นเองนะคะ หรือว่าฐานล้อนั่นเองนะคะ ทำให้ตัวรถมิติบอดี้รถกว้างขึ้นนั่นเองนะคะ มา มาดูแม็กยางกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็ก Oasis แบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำคลิปเงินแบบนี้นะคะอ่าเรารอดูดูออฟเซ็ตลบเบาๆนะคะ ยางเป็นของ Monster นะคะ เอ ที สาม ยาง เอ ที นี่คือใช้ได้กับทุกท้องถนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดกรุงเทพนะคะ พื้นขรุขระพื้นเรียบใช้ได้หมดเลยนะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้า นะคะ ทับหกห้า นะคะ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ อ่า ช่วงล่างนะคะจะเป็นหน้าดิสเบรกนะคะ หลังจะเป็นดรัมเบรกนะคะ แล้วก็เป็น อ่า ยังเป็น twin tube นะคะ ตัวนี้ อ่า หล่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงซุ้มล้อนะคะ จะเป็นขนาด สาม นิ้วจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ เข้ารูปกันมาเลยนะคะ บวกกับตัวแก้มข้างตรงนี้นะคะ จะเป็นตกแต่งสีโครเมียมนะคะ เทอร์โบเดี่ยวนั่นเองพร้อมกับช่องระบายความร้อนนั่นเองนะคะ กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ เส้นสีเหลืองแบบนี้นะคะ เป็น แอล อี ดี นั่นเองนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ หล่อมากๆเนาะอ่าแล้วก็กระจกนะคะ จะเป็นเหมือนกันขนาดเท่ากันกับตัวอื่นๆเลยนะคะ ตัวใบแท็กด้วยนะคะ มาด้านข้างเลยนะคะ ตัวนี้ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ สี่สิบ หกสิบ นะคะ เป็นของเซรามิก สาม เอ็ม นั่นเองนะคะ ใส่กันสาดเข้ามาให้นะคะ ทั้ง สี่ ประตูเลยนะคะ เบ้ามือจับนะคะ กันรอยนะคะ ก็ใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นสีดำแบบนี้แล้วก็มีเรนเจอร์ติดลงไปด้วยนะคะอ่าแล้วก็ด้านล่างค่ะ เป็นบันไดที่มาจากโรงงานเลยนะคะ หล่อดุดันมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ หล่อมากๆ แล้วก็ใช้งานได้จริงๆนะคะ รับน้ำหนักได้มากด้วยนะคะ เส้นยาวเลยนะคะ มาค่ะ มาชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นตัว roll bar นะคะ หรือว่า sport bar เนี่ยค่ะ ของ จี ที Outlander นั่นเองนะคะ เป็นตัวหนังสือสีแดงแบบนี้เลยนะคะ แต่ลูกค้าอยากได้สีอื่นก็พ่นได้นะคะพ่นสีได้นะ อันนี้เป็นเหล็กนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ แขนยาวมาจนถึงท้ายเลยอ่าแล้วก็ตรงช่องตรงนี้ค่ะ ที่เราเสียบเข้าไปจะใช้ทั้งหมดสี่รูนะคะ ก็คือไขน็อตเปิดช่องแล้วก็ไขน็อตเข้าไปได้เลยนะคะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านนี้นะคะ อ่าแล้วก็ด้านหลังนะคะจะเป็นแบบโช้คแบบไขว้นะคะ แล้วก็ตัวแชสซีกับโช้คอัพค่ะแยกตัวจากกันแล้วนะคะ แล้วก็แหนบเรียงเส้นกันสี่เส้นแบบนี้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวให้พี่เขาซูมเข้าไปดูนะคะ เป็นดรัมเบรกนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็รองรับการบรรทุกของได้นะคะ เพราะว่าฟอร์ดของเรานะคะ เน้นการบรรทุกด้วยการใช้งานนะคะ ในรถตลาดเหมือนกันนี่ค่ะ ก็คือถือว่ายังติดอันดับอยู่ที่บรรทุกได้เยอะนะคะอ่าแล้วก็ตัวบันไดท้ายนะคะ จะมีเฉพาะฟอร์ดเท่านั้นนะคะ ไฟท้ายค่ะ เปิดให้ดูนิดนึง เป็นไฟฮาโลเจนแบบนี้เลยนะคะ ไฟหลอดไฟไส้นั่นเองนะคะ แล้วก็ใส่ครอบเข้ามาเพิ่มความหล่อเท่านั้นเองนะคะ แต่ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นั่นเองนะคะอ่ะฝาท้ายนะคะ เป็นฝาท้ายแบบธรรมดาเลยนะคะ แต่ในรุ่นนี้ดีตรงที่ว่าเขาให้กันชนท้ายมาด้วยเลยนะคะ หล่อแบบนี้นะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่มาพร้อมกับ ไฟส่องป้ายทะเบียนด้วยนะคะอ่าฝาท้ายนะคะ สามารถเลือกอะคริลิกมาใส่ได้นะคะ ลูกค้าก็จะเลือกโทนดำนะคะ ตัวนี้นะคะมีกล้องกะระยะจอดให้ด้วยนะคะทำงานควบคู่กับตัวหน้าจอนะคะ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองนะคะอ่าจะมีเส้นเหลืองนะคะ เส้นเขียว เส้นแดงนะคะ อันนี้ก็คือใช้งานผ่านหน้าจอได้เลยนะคะ ไฟเบรกตรงที่สามจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับขอบกระบะนะคะที่อ่าบอกเลยว่าคือหล่อแล้วก็ใช้งานได้จริงๆนะคะ ตัวนี้ก็มีนะคะไม้บรรทัดให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ พี่ช่างใช้งานได้เลยนะคะ ก็มีตัวล็อกให้ด้วยนะคะอ่าฝาท้ายยังไม่ใช่แบบผ่อนแรงนะคะ อ่าแต่ลูกค้าสามารถติดโช้คอัพเพิ่มมาได้นะคะ อ่าแล้วก็กระบะ liner จะเป็นช่องอ่าแบบแบบนี้เลยนะคะ เป็นช่องเล็กๆนะคะด้านนี้ก็คือสามารถวางของได้นะคะอ่ากระบะกว้างนะคะ เพราะว่าฐานล้อเราขยายออกไปด้านนอกทำให้กระบะเรากว้างลึกแล้วก็บรรทุกของได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เทียบกับตัวรุ่นเดียวกันหรือว่าตามท้องตลาดนั่นเองนะคะ ส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็คืออ่าของเดิมนะคะ เป็นกระจังหน้าที่ถอดให้ลูกค้ากลับบ้านไปด้วยนะคะ ไป อ่าเดี๋ยวลุงจะพาชมด้านในนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราชมไปหลายคันแล้วคันนี้เราจะดูแค่แป๊บเดียวนะคะอ่าให้ดูว่าคันนี้เป็นยังไงอะไรเนาะอ่าไฟส่องสว่างห้องโดยสารนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้ามาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นสี two-tone นะคะ สีดำนะคะ ตัดสีเทาหล่อแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีแอร์หลังให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในรุ่นนี้เป็นรุ่นอ่า XLT นั่นเองนะคะ แล้วก็ดูตรงแผงประตูนะคะ จะเดินด้ายสีดำเอ้ยสีขาวเทาเทาแบบนี้นะคะ แต่เป็นตรงนี้เป็นหนังนะนะคะ แล้วก็ตรงเบ้ามือจับจะเป็นสีคล้ายๆ แบบสีเทานะคะ สีโครเมียมเนาะอ่าไปแล้วเราดูด้านหน้านิดนึงนะคะ ให้ดูแค่ว่าอ่ะจอนะคะ สิบจุดหนึ่ง นิ้วประมาณไหนเนี่ยค่ะ พี่ลองซูมเข้าไปดูได้เลยค่ะอ่าหน้าจอจะเป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ Sync โฟร์ เอ Android Auto นะคะ สามารถเชื่อมต่อผ่านมือถือได้นะคะ อันนี้ใช้งานผ่านมือถือนะคะ แล้วก็หัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์สั้นนะคะ เป็น หก speed นั่นเองนะคะ แล้วก็มี Wireless Charger ให้นะคะ แล้วก็เบรกมือนะคะ เป็นแบบยกขึ้นยกลงนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วคอนโซลหน้าตกแต่งโทนดำนะคะอ่าแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับระดับได้นะคะ แล้วก็มีปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยเรียบร้อยเลยนะคะ หน้าจอกลางอ่าหน้าจอข้างหลังค่ะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นขนาดอ่าแปดนิ้วนั่นเองนะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ ภาพสีนะคะ ใช้งานง่าย อันนี้ก็คือสามารถควบคุมผ่านอ่าพวงมาลัยได้เลยนะคะ ฝั่งขวามือนะคะอ่าแล้วก็ปุ่ม push start นะคะ แล้วก็แผงควบคุมไฟหน้ารถนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นแผงควบคุมตัวกระจกนะคะ ล็อกรถนั่นเองนะคะอ่าไปไปรุ่นนี้นะคะ อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆเลยนะคะ ตัวนี้ใครที่สนใจจะออกรถนะคะ มีรถพร้อมส่งมอบเลยนะคะ ราคาจับต้องได้ที่ลุงบอกนะคะ แล้วก็มีโปรนะคะ พร้อมแต่งแบบนี้เลยนะคะ inbox เข้ามาสอบถามราคาได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากช่อง YouTube นิดนึงนะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะ inbox เข้ามาสอบถามก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจเองนะคะ หลายคนบอกว่าพี่ไม่ผ่านหรอกลองก่อนนะคะพี่ค่ะจองนะคะ ผ่านบัญชีบริษัทโดยตรงนะคะ ส่งมอบถึงบ้านเลยนะคะ วันนี้ลุงลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ